สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินข้าวกับไก่ทอด ข้าวเหนียวดำค่ะ ข้าวเหนียวดำซื้อมาจากตลาดถุงละ10 บาท เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ข้าวเหนียวดำถุงละ10 บาทนะคะ ข้าวกำอ่ะ วันนี้เรามากินปลา แกงไตปลาของพี่ญาคนรุมนี่ค่ะ นี่ กระปุกนี้55 บาทนะขายที่ตลาดนี่ของพี่ญาคนรุมนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เขามีแบบเปิดแบบไหนวะเนี่ย นี่เปิดแบบนี้ เขามีเปิดแบบนี้เลยนี่เป็นแบบนี้ แกงไตปลาแห้ง เดี๋ยวเราจะนั้นให้ดูนี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ชิมดูกับข้าวเหนียวดำเนี่ย ว่าจะอร่อยไหม มันแห้งแห้งกรอบเลยนะคะ แห้งกรอบเลยโอเค รสชาติโอเค คือกับแตงกวา ของพี่ญาคนรุม โลโก้เขา เขียนพี่ญาคนรุมแกงไตปลา แกงไตปลาแห้งเนี่ย โอเคค่ะ ผ่าน ของเขาอร่อยจริงๆสมชื่อ สม ไก่ทอดทอดเองจ้ะ ไก่ทอดทอดเอง อร่อยมาก กินอีก มันเป็นแห้ง เผ็ดพอดี เผ็ดกลมกล่อม โอเคนะ ไก่เราทอดเองเมื่อกี้ มีผักด้วย มีขิงดองด้วย มากินด้วยกัน แกงไตปลานี่ หานานแล้วอันนี้แห้ง ก็แห้งแห้งแบบผงเลยแหละแต่ก็รสชาติเขาใช่ ถ้าไปละลายน้ำน่าจะอร่อยนะ ปรุงอะไรเพิ่มนิดหน่อย แต่รสชาติมันโอแล้วนะ โอเคแล้ว มันเป็นแบบข้าวเหนียวดำ โอเค ถ้าใครสนใจก็ไปเพจพี่ญาเลย ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ อร่อย กินเผื่อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ